สวัสดีครับเพื่อนๆ เปลี่ยนเบอร์แล้วนะครับ อาหารหมูเรา ถ้า ยังไม่ได้รับรายงาน เราก็สามารถที่จะ สังเกตได้จาก ขนาดของ เม็ดอาหารที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ ขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของ เบอร์อาหารที่เปลี่ยนไป เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามา ขอคุยเรื่องอาหารหมูหน่อยนะครับเพื่อนๆ พอดีจังหวะของเรา เปลี่ยนเบอร์อาหารนะครับเพื่อนๆ จากเดิม 591 นะครับ เปลี่ยนเป็น 592 ครับเพื่อนๆ 592 SF นะครับเพื่อนๆ V14 นี่ ลงท้ายด้วย 14 นี่ จะเป็นอาหาร ที่ ผสม ยาที่เกี่ยวกับ ป้องกันปอดให้หมูเราเนาะ ก็ ทาง ส่วนของบริษัท ก็น่าจะ ทราบถึง ช่วงอายุ ของหมูที่เปลี่ยนไปอะเนาะก็เลย เปลี่ยนเบอร์ตามระยะเวลา ที่ เขาได้วางผังเอาไว้ว่าจะ ใช้เบอร์ไหน กับช่วงอายุไหนนะครับเพื่อนๆส่วนหน้าตาของเม็ดอาหารนะครับเพื่อนๆก็จะ ใหญ่ขึ้น นะครับ อย่างตามรูปที่ผมเอา ขึ้นให้เพื่อนๆดูไปเมื่อตอนต้นนะเนาะ เม็ดจะใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรายังไม่เห็นรายงานจาก ที่คุณหมอส่งมาให้เราเนาะเราก็ จะสามารถสังเกตได้เพราะว่า มันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติ นะครับ ในตัวของอาหารเบอร์2นี่เขาก็จะ ผสม ยาตัวยาของ ป้องกันโรคปอดของหมูเรามาด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ที่เรากินเบอร์2เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจะผสม ยาปอดให้หมูเรากินไปด้วย นะครับ เพราะว่าในอาหารเบอร์นี้ ทางบริษัทเขาก็ จัดอาหารที่ผสมยาเกี่ยวกับ ปอดมาให้หมูเราเรียบร้อยแล้ว นะครับเพื่อนๆ ในส่วนของเราก็ดูในเรื่องของน้ำหยดนะครับเพื่อนๆระดับการหยดของ สายน้ำเกลือที่เราใช้ปรับการหยดอะเนาะของน้ำในถังพักอะ แล้วก็ ดูในเรื่องของการไหลของอาหาร เพราะว่าในเบอร์2เนี่ย เม็ดของ อาหารน่ะจะ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมากว่า เบอร์1เล็กน้อยนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องดูว่า ปริมาณการไหลเนี่ย มัน จะต้องมีการปรับ การสวิงของ ลิ้นที่ควบคุมอาหารหรือเปล่านะครับ ก็ดูในถาด อาหารนี่แหละเพื่อนๆดูการกินของเด็กๆเราอะเนาะ ว่า เพียงพอไหมหรือว่าในถาดนี่ ยังขาดอยู่ นะครับ ถ้ายังมี การไหลของอาหารที่เป็นปกติหรือว่ายังมีกองอยู่ในถาดอะเพื่อนๆก็ถือได้ว่าการไหลนี่ของอาหารนี่ยังเป็นปกตินะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น เรื่องของ การไหลของ อาหารนะเนาะ ก็เป็นไปได้ด้วยดี นะครับ สุดท้ายนี้ก็ ผมขอจบวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการ แนะนำอาหารเบอร์2ว่า เมื่อเราเปลี่ยนเบอร์แล้วเราจะต้อง ดูแลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า นะครับ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของ การเลี้ยงหมูเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อุปกรณ์ หรือว่า ในส่วนของ การดูแลหมู ในฟาร์มเรานะครับเพื่อนๆก็สามารถจะ ฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะเนาะ ให้กับเพื่อนๆเราคนอื่นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ